สวัสดีครับ FIFA Mobile นะครับ สองพันยี่สิบสาม จะเป็นเซิร์ฟของ Japan นะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ครับมีการอัปเดตนะครับ เป็นจะเป็นเอ่ออีเวนต์ TOTY สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอีเวนต์ของ FIFA Mobile ของเซิร์ฟ Japan นะครับ หรือเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูครับ เข้ามาเลยครับผม ตามเข้ามาครับ ส่วนวิธีการอัปเดตก็อัปเดตออนไลน์ได้เลยนะครับผมของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผม ตรงนี้ก็เข้ามาที่ข่าวสารอีเวนต์ต่างๆนะครับ อันดับแรกเลยครับของ FIFA Japan นะครับ ก็จะมีการแจก หนึ่ง ตัวนะครับ ก่อนเข้ามานะครับ ให้ทำการไปที่ข่าวสารของอีเวนต์ TOTY ก่อนนะครับผม คลิกมาได้เลยครับ ตรงมุมด้านซ้ายตัวที่สองนะครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะมาถึงหน้าตานี้นะครับ ตรงนี้ก็คือให้ทำการคลิกทางด้านขวามือนะครับ TOTY สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการล็อกอินนะครับ มีการเช็คอินนะครับ วันที่หนึ่งครับ ก็จะมีการแจกแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะแจกพวกตั๋วการ์ดต่างๆนะครับ ตั๋วจะได้มานะครับ ซึ่งแอดก็ได้มาแล้วนะครับ ผมจะเป็นตั๋วของในการทำอีเวนต์นะครับผมทางด้านนี้ครับผม คลิกเข้ามาครับ เข้าไปดูตรงอีเวนต์นี้ครับ E O T O T Y สองพันยี่สิบสาม ด้านซ้ายสุดนะครับผม คลิกเข้ามาครับ ตรงนี้ครับก็จะต่างกับเซิร์ฟเกาหลีนะครับ เพราะว่าของ Japan เขาจะมีช่องทางอีเวนต์อยู่ สาม ช่องทางนะครับ ก็จะมีตัวแรกนะครับ TOTY ยี่สิบสาม นะครับ ตัวกลางนะครับ แล้วก็ตัวขวาสุดคือ Base สิบเอ็ด นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น สาม ช่องทางในการทำอีเวนต์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลยนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่แอดบอกไปนะครับ ก็คือว่าประเดิมเข้ามาก็เซิร์ฟนี้จะแจกก่อน หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งแอดก็ได้จับทำการเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับที่ติ๊กถูกนะครับ คือแอดได้ไปแล้วนะครับ เรามาคลิกตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้ามาดูรายละเอียดนะครับ ก็คือสังเกตทางด้านเมนูซ้ายมือนะครับ ก็จะมี โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ซึ่งตัวแอดก็สุ่มไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะได้เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มานะครับ เป็นฮากิมินะครับผม ก็คือทำตามอย่างที่แอดแจ้งไปนะครับ คือให้ไปกดอย่างที่แอดบอกไปนะครับ ก็คือให้ไปกดก่อนตรงนี้จะได้มาหนึ่งตัวฟรีๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับแอดจะได้มาเป็นฮากิมินะครับผม ก็ตัวนี้ก็ราคา สองร้อย กว่าล้านครับ เอาไปขายได้ครับผม ได้ราคานะครับ ถ้าใครไม่ใช้นะครับ นะครับ จะให้ไปดูนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับอันนี้เป็นนักเตะของแอดเองนะครับผม เนี่ยครับ โอ วี อาร์ สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ที่แอดได้มาเมื่อสักครู่นะครับที่เขาเอาไปขายได้เลย ถ้าจะขายนะครับตรงนี้ก็มีการขายนะครับ ก็คือสูงสุดที่แปดร้อยกว่านะครับแปดร้อยกว่าล้านนะครับตรงนี้ก็สามารถขายได้เดี๋ยวแอดจะลงขายนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอีเวนต์นะครับก็คือให้มากดตรงนี้ครับที่บอกนะครับ อันดับแรกนะครับให้มากดจะได้หนึ่งตัวนะครับหนึ่ง หนึ่งตัวฟรีๆนะครับ ของ TOTY สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ตัวต่อมานะครับที่จะได้ที่จะทำอีเวนต์นะครับคลิกเข้ามานะครับผม ก็ เนี่ยครับก็คือจะเป็นตารางนี่ครับเป็น TOTY คือด้านซ้ายคือเก็บให้หมดนะครับผม ที โอ วาย สอง สามเนี่ยครับเก็บให้หมดนะครับทุกตัวแล้วก็เมื่อได้ครบนะครับก็จะมาเปิดตามด้านซ้ายด้านขวามือนะครับเมนูขวามือนะครับตัวที่หนึ่งเปิดนะครับ เมื่อเปิดแล้วก็จะมีติ๊กถูกไม่สามารถเปิดซ้ำได้เราก็จะมาทำ ตัวที่สองครับเมนูที่สองครับเป็นอีเวนต์ตัวนี้ ก็คลิกเข้ามาครับ เนี่ยครับก็จะได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับก็จะมีไล่ตามนี้เลยครับผมกด นะครับก็ถ้ามีตั๋วแล้วก็จะขึ้นมานะครับว่าตั๋วแต่ละตัวใช้ ที่เท่าไหร่นะครับใช้จำนวนตั๋วเท่าไหร่นะครับอย่างละหนึ่งหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะใช้อย่างละหนึ่งหมดเลย ตั๋ว T ตั๋ว O ตัวสอง สามนะครับตัวสองตัวสามตัว T นะครับตรงนี้ก็จะใช้หมดเลย เรา back มาครับ ตัวนี้ครับช่องทางการได้ตั๋วนะครับก็จะมีเราเล่นที่อีเวนต์นะครับคลิกที่ด้านเมนูด้านล่างนะครับคลิกเข้าไปครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีให้เล่นนะครับ TOTY นี่ครับ ก็คือเล่นได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ วี เอส เอ นะครับ นี่ วี เอส เอ ก็คือเป็นการดวลตัวต่อตัวนะครับตรงนี้ก็เล่นไปเก็บเล่นให้ครบนะครับผมแต่ละวันนะครับ เล่นให้ครบนะครับก็จะมีสามครั้งนะครับ แล้วก็ head to head นะครับสามครั้งนะครับผม แล้วก็ manager นะครับก็สามครั้งเหมือนกันครับผมตัวนี้เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะครับจะได้ตั๋วนะครับแล้วก็เอาไปแลกตัวนักเตะนะครับผม มาดูช่องทางต่อมานะครับก็คือทางมุมขวาบนนะครับตรงนี้กดเข้าไปเลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูของอีเวนต์นะครับ จะเป็น TOTY นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ ตรงเมนูนี้จะเปิดเป็นช่วงเวลานะครับผมเราต้องเข้าไปทำนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บได้เหรียญทองนะครับของ ฟีฟ่านะครับก็คือจะได้สูงสุดที่ หนึ่งแสนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับในการเทรนนักเตะนะครับผม ก็ทำการตัวนี้จะแข่ง เป็นการแข่งออนไลน์นะครับผมเป็น เอ่อเจอกันนะครับผมออนไลน์ก็คือจะมีเป็นรอบๆเป็นเวลานะครับผมตรงนี้ก็ back กลับมาครับ มาดู ตัวต่อมานะครับ เลื่อนมาทางขวามือนี่ครับผม ตรงนี้ครับก็จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ตรงนี้จะเปิด ยังไม่ยังไม่เปิดนะครับ ตรงนี้ก็คือจะปิดไว้อยู่ นะครับ ก็รอเปิดนะครับผม แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ตั๋วนะครับ ตั๋ว ตั๋วต่างๆนะครับ สามารถแลกได้ครับผม ตรงนี้ก็คือตั๋วสอง ตั๋วสามนะครับ ตั๋ว T ตั๋ว O ตั๋ว Y นะครับ ก็ทำการแลกได้ ลองกดเข้าไปดูครับผม ตรงนี้ก็จะแลกเป็น skill นะครับผม ก็คือจะใช้ ใช้หนึ่งนะครับ ตั๋วนี้ ตั๋วสองใช้หนึ่งนะครับ แล้วก็ แต่ละแต่ละตะกร้านะครับ ก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับผม อย่างตั๋วสามตัวนี้ก็สามารถใช้แลกเป็นเงินนะครับ เป็นเงิน เป็นเงินที่ว่าเอาไว้เทรดเหมือนกันครับ เงินฟีฟ่าตัวนี้ ตัวนี้ครับ ก็จะเป็น ที พี นะครับ ตัวนี้ ที พี ในการซื้อขายนักเตะนะครับผม ก็เอามาแลกได้ ถ้าตั๋ว ของพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเยอะนะครับ ก็เอามาแลกตรงส่วนนี้ได้ ถ้าเหลือใช้นะครับผม อันนี้ก็แลกหมดเลยครับทั้งหมด มาดูตัวต่อมาครับ เมนูต่อมา ที โอ ที วาย ตรงกลางนี่ครับ กดเข้ามาครับ ตรงนี้ก็คลิกที่ โลโก้ ที โอ ที วาย นะครับ ก็จะเป็นการเล่นอีเวนต์นะครับ เพื่อจะเก็บ อันนี้กันเช่นกันครับผม เก็บให้หมดนะครับ อีเวนต์ พอเล่นหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการติ๊ก ตามลำดับนะครับ ตามจำนวนครั้งที่เราเล่นไปนะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลกันนะครับผม แล้วก็ มาดูเมนูต่อมานะครับ ที โอ ที วาย Base สิบเอ็ด กดเข้ามาครับผม Base สิบเอ็ด นี่ก็จะเป็นการแลกนะครับผม นักเตะ ที โอ ที วาย นะครับ แลกไปเป็นโลโก้ของ ที โอ ที วาย ตัว อี เอ นี่ครับผม ก็คือจะเอานักเตะมาเป็นตัวแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เอ่อตั้งแต่ตัวตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็จะแลกได้ โลโก้ของ ที โอ ที วาย คูณ ห้า นะครับ ใช้นักเตะ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับผม ลองคลิกคลิกเข้าไปดูนะครับเนี่ยครับ ก็จะใช้นักเตะ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่ง เอ่อ หนึ่งคนนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ในการแลก จะได้ ห้า นะครับผม คลิปนี้คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆลองเล่นดูครับ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันครับผม แล้วก็ ขอบคุณครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ